อุ้ย โคโรเออ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับผมโอเคโอเคกับโคโรเคโรจัง
อ๋อพี่โอเคเป็นไรอ่ะเสียงหายเหรอ
ใช่เสียงหาย
อ้ยา
<laughs> มาวันนี้เราอยู่กันใน
Okay.
Roblox ใน map Epic Minigame นะครับผมอันนี้เป็นมินิเกมอะไรวะเนี่ยไม่ได้มองด้วยอ๋อต้องต้องเก็บคริสตัลป่ะเออใช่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 มันมันจะเกิดตาม
ไม่รู้ ไหนไหนอะ ไหนคือคิดตัน
map นี่ไงนี่ไงเอามันมีคนเอาไปแล้วอีโดนัลดักเอาไปแล้ว
เธอไม่ได้ชอบโดนัลด์ดักเหรอเธอว่าว่าน้อง
เฮ้ยไม่มีอยู่หลังแบงค์หลังธนาคารเห็นอยู่โอ้ยโดนัลดักเร็วเกินเร็วเกินมันเอาไปแล้ว อด
เออ
โอ้ยยังไม่ได้เลยอ่ะ
มันไม่ได้เหมือนกันอะไหนอะไหนอะไหนอะ
เฮ้ยบนบนบนหลังคาบ้านเธออ่ะ
ไม่โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยคุณเราจะได้แล้วโอ้ยคุณเราเอาไปแล้ว
เย
คุณเราผ่านด่านแล้ว
้ ได้แล้วได้แล้
ชิบแล้วชิบแล้วเขายังไม่ได้เลย
ว ได้แล้วได้แล้วไอ้เย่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 
แล้วมันเกิดที่ไหนวะ
ไหนคะ ขอรอพี่พีอยู่นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ขอรอพี่พีอยู่นะครับ
นี่ ได้แล้วได้แล้วนี
อาตู
่ เฮ้ยคนล้มมาริมน้ำนี่มีอะไรให้ดูมันนี่
เธอจะหลอกเราไปในที่ลับตาคนอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีคนอยู่นี่ไง
เราเขิน
นี่นี่อ้าวมีคนกดไปแล้วอ่ะเนี่ยจริงๆมันปุ่มมันกดได้คนกดไปแล้ว
มีคนกดไปแล้วอุ๊ยอะไรอะเค้กเดลิเวอรี่
เออว่ะอันนี้คืออะไรเค้กเดลิเวอรี่ส่งเค้กให้ถึงบ้าน
เธอพูดตามเราอะ
อะไร เฮ้ยอ๋อเอาเค้กไปส่งตามบ้านที่มันจะบอกหรือเปล่า
เราต้องไปส่งที่ไหนอะ
เพราะแบบว่าเราต้องเอาไปไว้บ้านเลขที่เท่าไหร่
โอ้ no
ต้องแบบไว แล้วอันไหนมันอยู่ไหนไปเนี่ยโอ้เขาสิบหกของเธออะไรอ่ะ
อ๋อ ของเราเก้า
แล้วมันไม่เรียงบ้านด้วยนะ
เราชนะแล้ว
เธอเห็นแล้วของเธออุ้ยเขาเจอแล้วสิบหกอุ้ยโอ้โหอยู่นู่นอ่ะ
โอ้ยพี่พีช้าจังเลยครับพี่พีช้าจังเลยคร
โอ้โหั
บ
หายากไหมล่ะนี่ได้แล้ว
พี่พีช้าจังเลยครับ
เออเออคนลงมาริมน้ำใหม่มันอาจจะงอกขึ้นมาแล้วอ๋อ
อ๋อริมน้ำอีกแล้วเหรอทำไมเธอชอบริมสระเหรอ
มันยังไม่งอกอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
มันยังไม่ขึ้นมาเลยปุ่มอ่ะอะไรวะโคตรเย่สงคราม
โบไดเออร์
เฮ้ย
แบทเทิลไอซ์แลนด์
อันนี้ที่แบบว่าเป่าให้ฝั่งแบบให้คนอื่นตกน้ำไง
อ๋อเป่าปูด
<laughs> การชั่วร้ายเหมือนมาแล้ว
ทำไมทำไมเธอชอบเป็นตัวร้ายเหรอ
เราจะแกล้งเธอยังไงล่ะโคโรจังไหนมายัง อ้าวทำไมมันยิงไม่ค้างอ่ะ
อู้ อู้
คนอื่นยิงค้างอ่ะอู้เอามันยิงยิงไม่ออก ไม่เลยโคโร
อ๋อ แต่ไม่ดี
หล่นพ้องกันต่างหากล่ะ
เจ้าพี่พีนิสัยไม่ดีเลย
เขาก็โดน อู้เขาปิวหล่นลงไปเลย
ทำไมเป็นคนนิสัยไม่ดีขนาดนี้ไม่เข้าใจเลย
ใครเนี่ยไม่ดีคนรู้เหรออ๋อโอเคโอเคนี่แมปอะไรอ่ะซ่อนหา อ้าวแล้วใครจะเป็นคนหา เราต้องแอบใคร แอบคนรู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คุณได้เป็นผู้ซ่อนแอบ อ๋อ อันนี้คือเราแปลงร่างเป็นสิ่งของเธอ เรียบร้อย เสร็จละ
เอาแต่แล้วเหมือนกัน
เฮ้ย
ทำแปลงร่างไปเลยอะ
ไม่บอก เอ้ยเราเป็นหรือเปล่าเราเป็นอะไรนะ
ไปแล้ว
เฮ้ย อ้าว <laughs> คือรถ แตกอย่างเร็ว
โอ้ยเชงเลยโอ้ยเชงเลย
คิดว่าเขาเห็นต้นไม้ขยับ เขายังเนียนอยู่เขายังเนียนอยู่
เชง เลย
ว้าวไม่มีคนไล่ทุบ
ตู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 
อืมต้นไม้แตกหนึ่งแต่อีกยี่สิบสี่วิมันมาแล้วมันมาแล้วมันไล่ทุบ มันไล่ทุบอ้าดีแล้วเออ
Oh no
โอ้โหหนี ช้าจะหลบยังไงวะ
Oh no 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 no
ไล่ทุบทุกอันมันก็ทุบได้เดี๋ยวมันต้องจริงๆมันต้องทุบแล้วเลือดหมดอ่ะเฮ้ย ยิงบาซูก้าว่ะโคโร
อะไรอะไร
ยิงบ้องข้าวหลามใส่กันว่ะโคโรโคโรหิวข้าวหลามป่ะ
บ้องข้าวหลามเลยอ่ะ
เออโคโรหิวข้าวหลามอ่ะ
พูดแล้วหิวอ่ะซื้อให้หน่อยดิ
ไปซื้อที่ไหนเนี่ย
เออเอาไปซื้อให้หน่อยเดี๋ยวข้าวหลามอ่ะข้าวหลาม
ไปซื้อที่ไหนก็อยากยิงโดนันดักว่าหมั่นไส้มานานแล้ว
ข้าวหลาม
อยากยิงโดนันดักว่ะ <laughs> ทุกคนลุมยิงโดนันดักก็คลิกไงคลิกซ้าย
แล้วยิงยังไงอ่ะ
ทำไมมันยิงไม่ออกหรอวะ
อ้าวมันยิงไม่ออกอ่ะ
อ๋อรอ cooldown นิดนึง
เรายิงไม่ออกเลยสักอันอ่ะ
จนกว่า จนกว่าคำว่า reloading จะหายไปอู้ห้ามหล่นน้ำหรออุ้ยมีคนหล่นน้ำตุ่มลงไปเลยอุ้ย
โอ้ยยังไงดีอ่ะ
อ่ามีคนหล่นน้ำวายวายวาย
โอ้ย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 
จะยิงอีโดนันดัก อุ้ยมันไม่หล่นได้ไงวะอุ้ยโดนันดักมันจูกผิวอะผิวจัด ผิวจัดผิวเอ้ยใครยิงหลังใครยิงหลังเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยคนเรายังรอดเหรอ
พ่อตายแล้วโดนยิงเลย
<laughs> เขายังรอดมาไอไอเป็ดโดนันดักมันยิงเธอเขาเห็น
โอ้ โดนยิงเลยไอ้โดนอยากตายเหรอ
เออ <laughs> ก็รถทากเป็ดต่อยอ่ะ
ตายเปล่าตายเปล่า ตายเลยตายเลย
เอ๋ นักเลงว่ะนักเลงเกินอ่ะ
เกียร์แบทเทิลอะไรนี่
อะไรนี่
ทำอะไรนี่
อะไรนี่
ทำอะไรนี่
เกียร์จะเริ่มตกลงมาอ๋อเราต้องไปหยิบอาวุธมาสู้กันแน่เลย
อ๋อ no โอ้โหทำไมมัน
วิเรา
ยังไม่เห็นมีอาวุธอะไรเลย
เราได้คาถาเซเลอร์มูนมาว่ะ
ยังไม่ได้อะไรเลย
เออเออเอาดิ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 เอาอ่ะจับไฟเหรอโอ้ยโอ้ยโดนปั่นตายโอ้โห
ไหนอะ
โอ้โหเขาตายแล้ว
ไหนอะ ก็เราก็ตายแล้วโดนปั่นเหมือนกัน
เอ้ยคนปั่นนี่โคตรโกงอ่ะมันปั่นรัวๆเลยอ่ะ
อ๋อเนาะ เรายังไม่ได้อาวุธเลยตอนนั้นอ่ะ
เราได้คาถาเซเลอร์มูนมา
อ๋อ no จะเป็นเซเลอร์มูนเหรอ
ใช่
ว้ายเซเลอร์มูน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 
ดวง อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร เฮ้ยคัดแยกแร่คืออะไรอ่ะ วี เอส อีกแล้ว คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ
หมอ จักกรรมหมอ จักกรรมหมอ
พูดกับใคร มาท้าเป็ดต่อยอีกแล้วอ่ะคนเนี้ย
จักกรรมหมอ สักทีเปล่า
ไอเป็ดสัก
อุ้ย
สักทีเฮ้ยอะไรอ่ะ
นานี้อะไรเนี่ย
ก็ได้จะปรากฏในเจ็ดวิทุบเฉพาะแร่คริสตัลเท่านั้น
โอ
จะเบส้บาร์หรือคลิกตรงไหนก็ได้เพื่อขุดโอเค นี่ นี่ โอเค ห้าอันแล้ว ระเบิดเขามาเร็วเกินมาบ่อยมากอุ้ยมาอีกแล้ว เกินไปเกินไปถ้าจะแพ้เนี่ยก็เพราะระเบิดมารัว มาลูกสลับลูกอะโคตรโกงอะ
ตุดุงตุดุงตุง ไม่ระเบิดไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอม
ดึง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 ไม่ได้เอ็มหรอกไม่ได้เอ็มหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไอ้ระเบิด
เอาเธอได้กี่อันแล้วอะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอันนำโอ้เธอได้เยอะกว่าเราอีก
จริงเหรอ
อืม
ในเท่าไหร่
ตอนนี้เพิ่งยี่สิบเจ็ด
เอ้ยที่หนึ่งว่ะ
เนี่ยเธอได้ตั้งยี่สิบเก้าเราได้ยี่สิบเจ็ดเอง
หนึ่งว่ะที่หนึ่งว่ะธรรมดาที่ไหนอ่ะ
โอ้อหย่างนี้
นี่อะไรอ่ะระวังหิมะถล่มอ๋อ ต้องหลบลูกหิมะที่มันไหลมาข้างบนน่ะระวังตกลงไปนะโอ้
ว้า
<laughs> อุ้ย คุโระ
เละเป็นโจ๊กเลย อ๋อ
เละเป็นโจ๊กเลยเหรอ
แค่เป็นโจ๊กเลยอ๋อเหรอ ก็ดีใจด้วยนะ
เอ้ยไม่โดนยังเหลือห้าวิชิวๆไปสามวิสองวิชนะ โอ้ยเก่งเกินนะ ช้าเฮ้ยอันนี้แข่งอะไรอะสกีอะเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยคุณโรหายจริง
ไม่หายก็อยู่ในแมปนี่แหละเธอไม่เห็น
เออ แล้วทำไมเราไม่เห็นเธออะ
เออทำไมอ่ะ
เนี่ยไม่เห็นเธออยู่ในแมปเลย
แต่เราก็แข่งอยู่นะตะกี้อ่ะ
หรอ
อ๋อ
อ๋อ แล้วหล่นแล้วชนเด้งออกมาอ่าชิบหายกูเพแล้ว
ความพูดจาไม่เรียบร้อยเอ้ยเราชนะ
เออเอ้ยยังทันยังเข้าแมปอยู่ เฮ้ยนี่ไงเจอคนโลแล้ว
เอานี่ไงเอานี่ไงนี่ไงเอานี่ไง
คนโลคนโลอันนี้มันมาแล้วมาดูเร็วปุ่มมันมาแล้วเลอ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 
เรามีขี้ตามหลังด้วยอ่ะ
เลอเลอเลอ สล็อต
อะไรเหรอ
นี่ วู้วู้ อ่าดูว่ามีผู้มีบอล
ว่าแต่วันนี้จะเป็นด่านสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วมันจะเป็นด่านสุดท้ายขอให้มันเป็นด่านที่แกล้งโคโรได้เถอะอยากแกล้งจังเลยอะคนเนี้ย
<laughs> เขาเบื่อมุกนี้กันหมดแล้วอ่ะ
ทำไมอะ
เขาแกล้งเราตลอดเลย
เฮ้ยอะไรอะหุ่นยนต์ทำลายล้าง
ทำลายย้างสะอาดไหมอ่ะ
เออจ้ะเฮ้ยแต่ว่ามันน่าจะมีคนควบคุมคนหนึ่งนะ
อ๋อ
ขอเป็นคนควบคุม
เราเอง ค่ะ เราเอง
โอ้โหเราเป็นคนหนี
เออทำอะไรอะ
มันต้องไปแอบอ๋อต้องแอบต้องแอบอยู่ห่างจากหุ่นยนต์นี่ไงเฮ้ยมันเดินไปทางอื่น <laughs> มันเดินไปทางนู้นแล้วเฮ้ยมันเหยียบบ้านพัง
อาโดนแล้ว โดนแล้ว ตายเลยอยู่ในบ้าน
อ้าว <laughs> เราก็ล้มไปไวจังเลยอะ
อา
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเดินไปทางนี้เลย
เธอตายแน่
หนีแล้ วหนีแล้ว
เธอตายแน่ ฮ่า ฮ่า ฮ่า
เฮ้ยมันเหยียบคนอื่นล้มแล้วไม่มันกำลังไล่เข้ามา
เธอตายแน่
มันกำลังไล่เข้ามาไม่นะอ้ามาแล้ว
ค่ะ ไม่นะ เอือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอื อตายเสียเถอะฮ่าฮ่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮ่า
โอ้ยใกล้มากใกล้มากเออ
<chuckles> อา ตายแล้วเหรอ?
เฮ้ย <laughs> มันไม่เหยียบซ้ำ <laughs> รอด
เธอใช้แค่ดวงเท่านั้นแหละ
มันไปไล่คนอื่นเลย มันไปไล่คนอื่นแล้ว
เธออะที่รอดมาได้อะ เพราะเธอใช้ดวงเท่านั้นแหละ ฮ่า ๆ
<laughs> รอดว่ะเออเยวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันแล้วผมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะ
พี่พีขี้ติดตูด ขี้เดินตาม
อะไรวะ
มีขี้เดินตาม
<laughs> ไม่ใช่ มันคือสารลอส
อา คือขี้ มันสีเหมือนขี้เลย
โอ้ย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ไม่คุยกับคนแล้ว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 
พี่พีขี้เดินตาม <chuckles>